โอนาน่าตาขวางผีวาง 20 ล้านทาบนายด่านร่างโย่งเฝ้าเสา อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดถูกใจแฟนบอลสำหรับสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ล่าสุดครับกำลังมีการเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย หลังจากความผิดพลาดของอันไทบายินดีในเกมเปิดฤดูกาลที่แพ้ให้กับอาร์เซนอล0-1ทำให้โครงสร้างในตำแหน่งนายทวารถูกตั้งคำถามจากเหล่าบรรดาแฟนบอล ขณะเดียวกันแม้อังเดรโอนาน่าจะกลับมาฟิตเต็มที่แต่ผลงานยังไม่มั่นคงพอ และมีข่าวว่าเขาอาจพลาดลงเล่นบางนัด โดยรูเบนอโมริมให้เหตุผลว่าเป็นการให้โอกาสกับนักเตะอย่างบายินดีและทอมฮีตัน ในด้านของเซนเน่ลัมเมนเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัย 23 ปีของรอยัลแอนเวิร์ปที่เป็นเป้าหมายของแมนยูมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของรอยัลแอนเวิร์ปมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ ด้วยความสูงถึง 6 ฟุต 3 นิ้วหรือราว 193 เซนติเมตรจึงทำให้เขาควบคุมจังหวะลูกกลางอากาศได้ดีและมีการใช้เท้าที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ครับยังเซฟจุดโทษได้อย่างเฉียบขาด ซึ่งฟอร์มล่าสุดทำให้เจ้าตัวถูกยกให้เป็นนิวติโบกูตัวเลยทีเดียว ขณะที่ความนิ่งในสถานการณ์เสี่ยงลัมเมนสามารถใช้เท้าเล่นบอลได้ทั้งสองข้าง และมีสถิติการเก็บคลีนชีทที่น่าประทับใจโดยในปีที่ผ่านมาครับเขาเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด 12 เกม รายงานจาก The Guardian ระบุว่าแมนยูไนเต็ดใกล้ปิดดีลลัมเมนด้วยค่าตัวราว 20 ล้านยูโร โดยวางแผนให้ลัมเมนเข้ามาแข่งขันในตำแหน่งมือหนึ่งกับโอนาน่า หรืออย่างน้อยก็เป็นตัวสำรองที่มีคุณภาพสูงพอจะยืนหยัดในพรีเมียร์ลีกแบบที่แฟนบอลไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ทั้งนี้ครับหากลัมเมนย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเขาจะกลายเป็นตัวเลือกสำรองและคู่แข่งสำคัญกับโอนาน่าและบายินดี โดยรูเบนอโมริมมองว่าโอนาน่าอาจกลับมาเป็นตัวจริงได้ในบางแมตช์แต่มีแนวโน้มที่ลัมเมนจะเข้ามาเติมเต็มหรือเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับในระยะยาว อย่างไรก็ตามนะครับลัมเมนยังมีบางจุดที่จะต้องพัฒนาอย่างการส่งบอลที่บางครั้งพลาดง่ายและยังต้องรับแรงกดดันมหาศาลจากการเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งหากยูไนเต็ดคว้าลัมเมนมาร่วมทีมสำเร็จนะครับจะถือเป็นกุญแจสำคัญที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดในอนาคต จากโอนาน่าที่ยังไม่นิ่งพอไปสู่โกมือสองที่พร้อมต่อกรและตอบโจทย์ฟอร์มที่เข้มข้นกว่าที่เคยเป็นใน2ซีซั่นหลังสุดของปีศาจแดง สำหรับโปรแกรมนัดที่2ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนฟูแล่มในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้คิกออฟเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ